เรื่องประธานบ้านพักก็สะอาดหูสะอาดตาดี
เป็นเพราะว่ากระหม่อมฉันมีเมียดีนะพระเจ้าค่ะ
นั่นภรรยาของเจ้าเลย มึงนี่ไงเขาถามเขาไม่ได้ถามมึง อ๋อ
นี่เมียของกระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะชื่อว่านวลจันทร์พระเจ้าค่ะ
อ๋อชื่อว่านวลจันทร์
พระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องมีนวลเขา
กระมึงเดินไปไหน มานี่มาเอาไหม มึงมึงแสรกเหรอ
เอาละมาถึงเรือประธานบ้านพักทหารก็พร้อมเพรียงกันไหน ใครเป็นเจ้าคนแรกมึงลองไปค้นดูซิ
ใครคนแรกแต่คนดู
เดี๋ยวเอา
นี่นวลจันทร์ เราต้องขออนุญาต ค้นเรือนประธานบ้านพักกันแล้วกันนะ
ได้เพคะพระองค์ท่านหม่อมฉันยินดีเพคะ
แล้วขึ้นมือลอเนอะแล้ว
ทำไม
สตางค์น่ะบัตรอุยดบมรุนงพุทธจะไม่อานางรั่วเคยเหรอ
อันชาจอ
ก็ชี้แม่ไปทางอื่นไปชี้นะตรงนี้แล้ว
หอก็เราขึ้นมือลอ
ไปหา
อ้อยราตรู
มึงอะไร
เอ็งยังเรา สตางค์บัตรอีดบ นี่มันคนอีเจีย
เวนมันโนปเจียอย่างนั้นมาเจเวนมันเพิ่ม ด้วยเราขึ้นมือ อ้อยขมาตรัว อ้อยมาตรัว
อธิบายยุคซอยอ้อย อันชาจเกตบัตรชาเองโอ้ยชนังมันกระเดากระเดากรมได้เกี่ยมา
ไอ้บายเยี่ยวไอ้บายเล่นเลยเนี่ยซ้ำเลย รู้สได้เอา
คุณพิชิต
ลูกอีจกเย็บ
ที่แม่คิว
คนจุกจุย
โอ้อันจะคิว
เบอร์มันตัวอีจอนมันเล็งโม่อ่ะคนได้
โอ้ พูดถึงแม่กูลูกอียิง เหมือนมึงแหละลูกอีถูกเม็ด ก้นเตราเครื่อง มึงอย่าพึ่ง กูตั้งสติ
สติ สติ
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
อันบัตุยพระเจ้าโกอย่างเก็บ
ก็พระองค์ท่านไอ้พวกไอ้นั่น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 น่ะมันไปดูยัง
ผมคนร้อย
เอาอย่างนี้
รู้แล้วเนาะ
เรายังใช้คาดไงเป็นคนเรือประธาน
ให้กล้ากระหม่อมไปเลย
ใช่
ไอ้พวกมีประโยชน์
เห็นก็เห็น ไม่เห็นก็ไม่มี
นั่นแหละยังไงก็เห็น
ชอบ
อะไร จบสลากเก็บเป็น ว่าไง
เดี๋ยวก่อนที่มึงจะไปค้นกูค้นก่อนยกมือขึ้น ยกมือ
ลืมใจแล้วล่ะ มึงอย่าทำกูแรง
ยกมือขึ้นสองมือ
อ้าวเตรียมจับฉลากเมษา
เอ๊ะ
กูจับแล้ว
โต
กูจับตั้งหลายปีเลยฮะ
เชิญ
จับฮะ
ไอ้สมคนมึง
เออ
เออ
ว่าเอ็งจำกรอย ว่ามุกใจ
เรื่องของมึงไอ้มุกจัก
ว่าเลยไอ้บุกจ่ายไป รอยเคย เออเออเออลืมเช็คมาตู้
เล่นให้เฉียบหมด
ตั้งบัตรยกรัวแต่น้อง อีดาไม่น้องหามัดน้อง ราลุยไม่เด้อ พรหม
เรา เคยอะเคยไง
ไม่ เห็นอะไร
เคยเก้เด็กหน่อยกน้อง
ไม่ได้เรื่องเลย
มือ
มันเห็นหลังไหม
ให้ไปหาเงินจำนวนห้าแสน
เฮ้ยแต่สนามเนี่ยบัตรนี่ดมมาร้อยปีเกียร์ไปเคยเนี่ย
เผื่อมันจะเห็น
เออไอ้เยอะตุกตรา
เออ
ไอ้ตุกข้างหลังไง อ๋อ
นี่นี่ไอ้นี่
ไม่พิรุธไม่มี
ได้เรื่องหรือยัง ขุนพิชิต
ไม่เจอเพียง
พระองค์
ไม่เจอ
ก็ในเมื่อไอ้นี่ก็เพื่อนไอ้นั่นไอ้นั่นก็เพื่อนไอ้นี่ แล้วมันไปหา มันอาจจะสมมติด้วยกันก็ได้ เพราะฉะนั้น
ไหนไม่เจอแล้วเต็มหมดปะ
พระองค์ท่านพระเจ้า พวกมันพวกเดียวกัน เกล้ากระหม่อมเป็นคนไปหาเอง
เชิญ
เห็นอันนี้แล้ว ฝนตกบ้านกูเมื่อวานหิวกินต้มอึ่ง
อึ่งไม่อึ่งแล้วมันหนักหัวพ่อมึงวะ
ไอ้นี่ก็เหมือน
ฮะ ไอ้เคียดไอ้เคียดกับปาก
ไอ้นี่ เอ้ยเขาว่ามึง
ว่ามึงเลย
ถ่ายเองฮะ
ข้าไม่เห็นเนี่ย เดี๋ยว จะเลี้ยงข้าวหลามทั้งหมู่บ้านเลย
พระองค์ท่าน พระองค์ท่าน
เป็น
พระองค์ท่าน
เสียงอะไรทำไม
กล้าวกระหม่อมนะ ดูวะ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 
ฮะ ไอ้น้อย ชาติชั่ว
ไม่เป็นความจริงนะพระ เจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ไม่จริงนะเพคะ
กระหม่อมไม่ได้ขโมยนะพระเจ้าค่ะ
หาไม่เห็นยังไงก็กูคนซ่อน
ลอยไม่มีนิสัยแบบนั้นนะเพคะพระองค์ท่าน
ไพรสถุนสกุลตัน อันความจริงก็มันหนีจริงสิ่งนี้ยาก กินปูนมากร้อนท้องไม่ต้องแหน อันสีดำมึงยังรู้จักคำให้นี่ อันอินแปลงเขาก็รู้ว่าของปลอม ไอ้ลอย
พระเจ้าค่ะ
คนอย่างมึงน่ะคือเลี้ยงไปก็สร้างแต่ความชิบหาย ขนาดเงินจำนวนห้าแสนบาท มึงยังยักยอกเงินหลวง ทหารฟังคำกู จิกกะลาหัวออกหลวงลอย ไปประหารชีวิต
พระองค์ท่าน
ประหารมันเลยพระองค์ท่าน ไอ้พวกคนจนเห็นเงินแล้วอยากได้ ไปซุกให้เมีย
ทำไม
ข้าแต่พระองค์ทรงโปรดอาชญาโทษไม่พ้นเกล้าพระยาค่ะ
มึงมีเรื่องอะไร
ในการที่พระองค์ท่านนั้นตัดสิน ประหารชีวิตของออกหลวงลอย เกล้ากระหม่อมฉัน จะขอย้อนกล่าวมาถึงอดีตตอนที่พระองค์ท่านนั้นเดินทางไปสู่ เมือง ขอมดำเพื่อเช่าพระพุทธรูปแก่นจันทร์ ในการครั้งนั้นได้มีมหาโจรนั้นหมายจะเอาชีวิตของพระองค์ หากมาดแม้นว่าไม่มีไอ้ลอยเด็กวัด ขวางทางในการครั้งนั้นก็อาจจะไม่มีพระองค์ในวันนี้ การตัดสินของพระองค์หากมาดแม้น ว่าไอ้หรืออีตนใดนั้นยักยอกเงินหลวง